สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราแบ
แบ มมางนะคะเป็นโฟคอค่ะ
ม
อาร์ตี้ครับ main dancer ครับ
เอาครับผมเป็น main rap ครับผม
หน้าแก่กล้ามโตเข้มขรึมกวนครับผมแต่
ยักษ์
ป้ากี้ครับผม
เอา ดื้อค่ะ
มอบเป็นคำคมให้พี่ตี้แล้วกันครับอยากสูงต้องขยิงอยากเก่งต้องขยันครับผม
เย้ ก็คือเป่า
แล้วครับ
อย่างมุกคำผวน
สีเหลือง
สีเหลือง
เหลืองหลี
เอาไม่ใช่ หลงตัวเองกันทั้งวง
เอกสารมากครับ
มันดีเกินคาดเลยทำให้พวกเราดีใจแล้วมีความสุขมากค่ะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์หนึ่งค่ะที่เราไปชอบเขาแล้วเขาก็แบบเอ้ยมาเล่นกับเราเล่น
เล่นด้วย
กับทุกคนเลยสุดท้ายเราก็
กับคนอื่นเขาเล่นกับทุกคน แบบ
เราเป็นหนึ่งในหมาที่เขาเล่นด้วยครับก็เลยชื่อเพลงว่าเอ๋งพอเป็นเอ๋งเนี่ยก็คือเป็นเสียงหมาที่เจ็บมา
หงอย
หนูเป็นหมาชิสุค่ะ
ผมเป็นบางแก้วแล้วกันครับ
นี่
หน่วยก้านดี
ตอนนี้กำลังชอบสมอยครับผม
น่ารัก
ผมเหล่ตาข้างเดียวได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหนู beatbox ได้อะ
โยโย โย โย
โย
โอเค
โย
ประมาณนี้แล้วกัน
โอเค
ครับเดือดได้
ดูการ์ตูนค่ะดูอนิเมะอ่านมังงะค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอครับผมแล้วก็ตัดต่อรูปตัดต่อวิดีโอ
ฟังเพลงเขียนเพลงแต่งลงแต่งแรปอะไรไปลงไปเรื่อยครับ
One Direction กับ Michael Jackson ครับ
โยอาโซบิค่ะ
ฟังโพสต์มาโลนครับช่วงนี้
เล่นละครเวทีค่ะ
ผมอยากทำรถไฟฟ้า <laughs> ขับเองครับ
อยากลดน้ำหนักครับแต่ว่าก็ยังทำไม่ได้เต็มที่สักที
อยากฟังเพลงต่อไปของ BAMM อยากฟังเพลงแนวไหนกัน
วันนี้คุณเต้นเองแล้วหรือยัง
นี่
วันนี้คุณกดเข้าไปฟังเพลงเอ๋งใน YouTube แล้วหรือยัง
มันต่างกันยังไงวะ
เออโอเค
ขอบคุณนะคะ